วัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ Subaru XV นะครับเข้ารับบริการตั้งศูนย์รถยนต์นะครับเนื่องจากคันนี้นะครับไปซ่อมทำช่วงล่างมานะครับเปลี่ยนปีกนกนะครับเปลี่ยนบูชยางนู่นนี่นั่นนะครับและลูกหมากต่างๆนะครับทำให้ศูนย์รถยนต์นะครับจำเป็นจะต้องตั้งใหม่นะครับ ความพิเศษของ Subaru XV นะครับ คือจะต้องตั้งศูนย์นะครับได้ทั้งหมด4ล้อนะครับ เครื่องตั้งศูนย์ที่จะตั้งศูนย์ XV ได้นะครับหรือรถยนต์ต่างๆนะครับที่สามารถตั้งศูนย์ได้4ล้อเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความสามารถในการรองรับการตั้งศูนย์4ล้อนะครับก็คือคู่หลังได้ด้วยนะครับอันนี้ทีมงานนะครับเอารถขึ้นนะครับคำนวณมุมองศานะครับและปรับองศาให้เรียบร้อยนะครับ นอกจาก Subaru XV นะครับยังมี Subaru Forester นะครับ ที่ยังตั้งศูนย์4ล้อได้นะครับและรถ High Performance อื่นๆนะครับ และนอกจากนี้ยังมีรถที่เราคุ้นเคยดีนะครับอย่าง Accord นะครับ Camry Teana นะครับก็สามารถตั้งศูนย์ได้ทั้ง4ล้อครับ ทางร้านของเรานะครับมีเครื่องตั้งศูนย์ Hunter นะครับและตัวลิฟต์ยกรถนะครับที่รองรับการตั้งศูนย์ทั้งหมดได้ทั้ง4ล้อนะครับอันนี้คือความพิเศษเลยนะครับ ทำให้ลูกค้านะครับ เข้ารับบริการได้นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องของการตั้งศูนย์แค่ได้แค่คู่หน้านะครับแล้วคู่หลังก็ปล่อยทิ้งไม่ใช่นะครับเราจัดการให้เรียบร้อยนะครับคันไหนที่ตั้งศูนย์ได้4ล้อเราจะแจ้งนะครับว่าอันนี้จำเป็นจะต้องตั้งศูนย์4ล้อนะครับ เราก็จะจัดการให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเข้ารับบริการรถยนต์ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับเราดูแลให้เต็มที่นะครับโทรมาปรึกษากันได้นะครับที่ 0865691915 นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถบอดี้นี้อยู่นะครับ มีปัญหาเรื่องของ รถยนต์นะครับวิ่งไม่ตรงนะครับกิน ซ้ายและกินขวานะครับและยางกินผิดปกติยังไงนะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับโทร 0865691915 มาสอบถามก่อนนะครับประสานงานกันเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูแลให้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ